การที่ Gen AI มันเป็นที่สนใจมากขึ้นมาจาก3 factor หลักๆ ด้วยกัน อันแรกก็คือเราอยู่ในช่วงที่เรามี Data เยอะมากพอ แบบอย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของ power ในการคำนวณเนี่ย มันเก่งขึ้นมาก แล้วก็สุดท้ายเรื่องของตัวอัลกอริทึมเอง ที่พอเกิดตัว GPT ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องของตัว Gen AI สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกได้ key หลักที่เราจะเน้นย้ำคือว่า Gen AI มันเป็น tool เป็นเครื่องมืออันหนึ่ง แต่ว่าจะทำให้ tool ตรงนี้มันสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์และมี productivity เอาไปใช้ production ได้เนี่ยคือมันต้องเป็น Gen AI ที่รู้ข้อมูลขององค์กรครับ การเอา Gen AI ไปใช้เป็นแชทบอทนะครับเอาไปใช้ในการที่บอกเฮ้ยผมไปสแกนผมเห็นอาหารจานหนึ่งผมดูว่ามันแคลอรี่เท่าไหร่เนี่ย หรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็ สรุปให้ เราบอกว่านั้นเราใช้คำว่าเป็น everyday AI มันเป็น consumer AI ที่คนทั่วๆไปใช้ AWS เรามองว่าเราจะเอา Gen AI เนี่ยไปใช้ในมุมที่เกิดประโยชน์กับองค์กร ได้ยังไงมากกว่า ซึ่งแน่นอนอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่บอกว่ามันมากกว่าเรื่องของการที่เรารู้จัก tools แล้วมันเป็นเรื่องของการที่เราจะเอา Data ขององค์กรเนี่ยไปก่อให้เกิดประโยชน์ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะเน้นเรื่องของตัว business ค่อนข้างเยอะครับ AWS จะมีเราเรียก leadership principle อันหนึ่งซึ่งเราเน้นย้ำมาต่อคือว่าเรื่องของการที่เราใช้ว่า customer obsessed นะครับเราจะโฟกัสไปมาก ๆ เลยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไร แล้วเราก็จะ work backward จากตรงนั้นมานะครับ หลายอย่างที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราบอกว่าพอเราดูจากลูกค้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาพัฒนาเรื่องของตัว service ต่างๆ ว่าก็มีหลายบางองค์กรที่เริ่มที่จะเอาเรื่องของ Gen AI เนี่ยไปใช้ในเชิง production เยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมว่าเรายังก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของ cycle ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ adopt กับเรื่องของเทคโนโลยีได้ไม่น้อยหน้าคนอื่น เพราะฉะนั้น stage ของเราก็อยู่ใกล้เคียงกับที่เราเห็นเหมือนกับที่เราเห็นที่ต่างประเทศเหมือนกันนะครับ จากที่เราได้มีโอกาสไปสัมผัสหลายองค์กรเนี่ยจะเห็นว่าองค์กรที่เริ่มต้นจากเรื่องของตัวเทคโนโลยีก่อนคือ Gen AI มาเลยเนี่ย มักจะ จบด้วยที่ว่า ข้อมูลของเขาไม่พร้อม ต้องเน้นมากๆคือการที่ตัว Data ขององค์กรต้องพร้อมก่อน มันเป็น Foundation ที่สำคัญมาก ก่อนที่เราจะไปคิดว่าเราจะเอา Gen AI ไปทำอะไรด้วยซ้ำ อีกหน่อยผมเชื่อว่าโลกมันจะอยู่ยากขึ้นเพราะว่า ไม่ว่าวิดีโอหรือว่าภาพที่มันเกิดขึ้นมา generate ถ้าเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นภาพที่สร้างขึ้นมาด้วยมนุษย์ หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย โอกาสที่เอาไปถูกเอาไปใช้ในทางที่อาจจะเป็นลบกับมีอันตรายกับคนเนี่ยก็จะมีสูงมาก ผมเชื่อว่าหลายคนคงพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของมันเยอะนะแต่น้อยคนจะพูดถึงเรื่อง responsible AI นะเพราะว่า AI เนี่ยมันมีหลายมุมมากพวก hallucination เรื่องของพวก privacy คืออันนี้เป็นมิติต่างๆนะครับ ที่เราบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ tool ที่ AWS พัฒนาขึ้นมาอย่างเช่นตัว Bedrock เนี่ยในการช่วยควบคุม dimension ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับอย่างแม้แต่เรื่อง hallucination เนี่ยเราสามารถจะมีปุ่มแล้วกัน ในการที่บอกว่าเราต้องการที่จะให้มันคิดแบบ freestyle เลย หรือว่าเราต้องการที่ให้มันอยู่ในกรอบที่ อาจจะ conservative หน่อย เพราะมันก็จะลดเรื่องของ hallucination ไปนะหรือว่าอย่างกรณีที่บอกว่าเรา gen ตัว image ที่เกิดขึ้นมาจากโมเดลของ AWS เองเนี่ยก็จะมีการแปะตัว invisible watermark ว่าเอ้ยภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่ใช้ AI generate นะ เพราะอันนี้เราจะรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่จริง มันไอ้นี่เป็นผมรู้ว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ แล้วสุดท้ายเป็นเรื่อง skill นะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าอนาคต skill ของ คนที่จะอยู่ต่อได้เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของ skill ต่างๆ ในมุมที่หลากหลายมากขึ้น อาจจะเห็นทั้งมีเรื่องของ soft skill แล้วก็เรื่องของการที่เราจะมีknowledge อื่นๆ ซึ่ง AWS ก็จะมีหลักสูตรต่างๆนะครับสำหรับทั้งผู้บริหารสำหรับนักพัฒนา แล้วก็สำหรับคนทั่วๆไปด้วย